การทดสอบ Open Beta ของ sigma จะจบลงในวันที่ 2 ธันวาคมเวลาเที่ยง อ้าว เรียบร้อยนะครับ ปิดให้บริการแล้วนะเกมก็อบฟีฟายหลังจากเปิดให้เล่นมาเป็นเวลา 3 วัน <laughs> รีบเปิดรีบปิดนะครับล้อเล่นนะ จริงๆ คือเขาปิดช่วงทดสอบนะฮะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีคงจะเป็นเวอร์ชั่นตัวเต็มเลย ก็เดี๋ยวรอชมได้เลยนะฮะ ว่าตัวเต็มมาเนี่ยจะมีอะไรเจ๋งๆให้เราเล่นหรือเปล่า ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งคลิปละกัน ผมจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ในโหมด Fight Out เป็นโหมดที่เหมือนกับโหมด 4v4 ใน Free Fire นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันว่าเจ้าโหมดเนี้ยระหว่าง 2 เกมเนี้ยมันมีอะไรแตกต่างกันไหม แต่ว่าผมจะไม่ได้กดเล่นแบบธรรมดานะครับ เพราะว่ามันจะเจอแต่บอทเดี๋ยวเราจะไปกดเข้าห้องที่มีคนสร้างเอาไว้ จะมีโอกาสได้ยิงกับคนมากกว่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลย แต่ว่าก่อนไปขอสัก 10,000 ไลค์นะครับ ถ้าเกิดว่าไลค์ถึงเดี๋ยวเกมตัวเต็มมาเนี่ยผมกลับมาเล่นให้ดูอีกแน่นอนนะฮะอ่ะกดไลค์กันหรือยังครับ ถ้าเกิดว่ากดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับโหมดนี้นะครับ เท่าที่ผมลองเล่นเนี่ย มันจะเหมือนกับ 4v4 ใน Free Fire เป๊ะๆเลยนะฮะ ต่างกันแค่ภาพกราฟิกจริงๆ เริ่มเกมมาเราก็ต้องซื้ออาวุธที่จะใช้นะครับ แล้วก็ไปไล่ยิงกัน พอชนะเสร็จแล้วก็มาซื้อของอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปไล่ยิงกัน พวกปืนต่างๆที่มีขายในร้านค้าเนี่ย หน้าตาก็เหมือนกันเลยนะครับ รายการที่วางขายอาจจะต่างกันแค่ภาพกราฟิกนิดหน่อย มีเห็ดขายเหมือนเดิม ชื่อทีมเขาเปลี่ยนเป็น Chili Demon กับจีนไนท์นะครับ แต่ถ้าใน Free Fire จะเป็นสายฟรีกับสายเติมนะ เอาเพื่อน เพื่อนโดนอะไรเนี่ยวูบเลย ยังไม่ทันเล่นเลยนิ่งไว้ก่อน อึบก่อนนะเพื่อน ขวามา ลิงจักจัก ล้มหนึ่ง เฮ้ย ชาร์จเลยเหรอ ชาร์จเลยเหรอเพื่อน วิมีโคโน่ด้วย จูแป๊บ ล้ม อุ้ย อย่าเพิ่งโถมดิเพื่อน เยอะไปนะบางทีอ่ะ 3-1 เพื่อนก็ล่วงเป็นมะม่วงเลยล่วงไม่พักกันเลยทีเดียว เกมที่2ครับ รอบนี้เอา MP5 ละกัน 1,300 หมดตูดพอดีบอแบตรงนี้น่าจะเป็นแผนที่เกาะแก้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยผมจำถนนได้ วิ่งข้ามมาก็จะเจอกับฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดปะทะใช่จริงด้วย สับยิงไป เหมือนเป๊ะอะบอกเลย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน เก่งไม่กลัวนะ กลัวเยอะ เมื่อกี้เยอะไปไง 3-1 รอบนี้ขอเอาคืน เอาคืนจัดหนัก ลุยมาเลยเพื่อน อยู่ที่ฐานปะ จ้าเอ๋ อุ๊ย ล้ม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  Double Q เหลือตัวเดียวครับ หน้าเพื่อน สวย มันโดนหัวได้ไงอะเมื่อกี้ผมยืนอยู่หลังรั้วไม่ใช่เหรอขอสโลว์ภาพช้านิดนึงครับเขายิงทะลุรั้วเหรอหรือว่าหัวผมมันโผล่งงเลยนะจังหวะนี้ เอาใหม่ครับไม่เป็นไรมันอาจจะมีแหลกๆกระสุนทะลุฝ่าไม้ไงไม้มันไม่กันกระสุน มาเกมที่3ครับด่านนี้เป็นโรงสีแต่ว่าในแผนที่เขียนว่าฟาร์ม ในเกมนี้เรียกฟาร์มใน Free Fire เรียกโรงสีเหมือนกันไหมเนี่ยไม่เหมือนเนาะโรงสีกับฟาร์มอย่างน้อยก็ชื่อไม่เหมือนกัน อยู่ทางขวาเพื่อน เข้าหน้าเลยเดี๋ยวอ้อมซ้ายให้ จังหวะนี้ สับยิงสับยิง ล้มหนึ่ง สับยิงล้มสอง เหลือตัวเดียวครับ ตุยหมดเพื่อนขอดูดของก่อนรอบนี้รู้สึกเล่นง่ายนะเหลือเต็มตี้เลย ตัวสุดท้ายเฮ้ย หมดตี้ครับยิงเสร็จต้องยืนแอคหันกล้องส่องหน้าด้วย รอบ4ลองเก็บเครื่องบินเฮ้ยมันก็ชื่อไทยเหมือน Free Fire นี่หว่าแสดงว่าเขาตั้งใจตั้งชื่อให้มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพียงแต่ชื่อบางสถานที่ในแผนที่เนี่ยมันยังเป็นอังกฤษอยู่ แต่พอชื่อที่ขึ้นกลางจอเนี่ยเป็นภาษาไทยผมว่าเกมเนี้ยเขาน่าจะไม่ได้ก๊อป Free Fire หรอกเขาน่าจะเป็นทีมสร้างชุดเดียวกันที่ตั้งใจทำให้เหมือนนะฮะ หรือว่า Free Fire จะถูกปิดตัวลงคุณผู้ชม ไม่นะเราจะถูกย้ายเกมกันแล้วใช่ไหม เฮ้ย วิ่งมาทำอะไรเพื่อน ล้มสอง ตัวฟรียืนยิ้มอยู่ที่ฐาน เหลือสองนะเฮ้ยข้างบน อุ้ย เพื่อน เฮลมีหัวแตกเฉย มุมเมื่อกี้ก็ไม่น่ายิงได้นะครับทะลุไอวอลมาได้ยังไง นี่ดูท่าพันยาเหมือนเป๊ะ เหมือนแบบหมดคำจะพูด อยู่บนครับอุ๊ยเควียงพลาดหลบแป๊บ ตัวท้ายเพื่อนโถมเลยเราไม่เน้นเก่งนะเน้นลุมเอาเพื่อน กำลังจะชวนไปลุมเพื่อนคานซะงั้น เขาอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าเขายิงไกลมากเลยอ่ะเพื่อนล้มได้ไงอ๋ออยู่บนตึก หลังไอ้วอเพื่อน จ่อเลย จ่อเพื่อน โดน สวย แตกซะ รอบ5ปากแม่น้ำปากแม่น้ำคืออะไร อันนี้มันโรงงานไม่ใช่หรอทำไมเขาเขียนปากแม่น้ำอ่ะ ตรงนี้มันก็ไม่มีแม่น้ำนะเนี่ย ภาษาก็ยังเพี้ยนๆอยู่นะครับมันเหมือนแบบเอาโมเดล Free Fire เอา map ทุกอย่างเนี่ยมานะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยเปลี่ยนโมเดลนะแต่ skill ยังเหมือนอ่ะ หน้าตัวหนึ่ง ล้มหนึ่ง ล้มสอง อันนี้น่าจะ bot นะเนี่ยฝั่งนู้นมีคนเล่นกี่คนเนี่ย อุ๊ยอันนี้น่าจะคนนะยิงเจ็บ เอาเพื่อน เพื่อนวูบฝั่งนู้นน่าจะคน2 bot 2นะครับ เกมนี้คิดซะว่าลงมาวิ่งเล่นแล้วกันมาดูระบบ อยู่ที่ฐาน ตามมาครับเอ้าเพื่อน ล้มได้ไง เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแปลกๆนะเนี่ย Help me please ผมนั่งหลังกล่องมันหัวแตกได้ไงครับภาพไม่ตรงกันหรอหรือว่าเขาโปปะเนี่ยเอาไม่ใช่แล้วผมว่าไอ้นี่โปแน่ โอ้โหหัวแตก3เจอโปตั้งแต่เกมยังไม่เปิดเวอร์ชั่นเต็ม หัวแตกไหมคนสุดท้ายเพื่อนอย่าให้พลาดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไปไหนเนี่ยเบอร์หนึ่งไม่มาโถมด้วย เรามาดูกันครับเบอร์หนึ่งปะทะโปดึงหัวเขาถือ MP5 กระโดดเข้ามาและนั่งซ่อมเกาะและฉีกซ้ายมา สับยิง และในที่สุดก็เป็นทางเบอร์หนึ่งที่สามารถกำจัดโปล็อกหัวไปได้ นี่มีตีลังกาแอคนะท่าทางนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ คือถ้าจะตั้งใจทำให้เหมือนขนาดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกมก๊อปแล้วนะครับต้องเรียกว่า Free Fire in Multiverse <laughs> โลกคู่ขนานเกมดินน้ำมันนี่เองเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับเวอร์ชั่นตัวเต็มจะมีอะไรให้เราว้าวบ้างวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ